สวัสดีครับ วันนี้เตรียมส่งต้นพันธุ์มะพร้าวกะทินะครับ2ต้นสุดท้ายแล้วนะครับของปีนี้ส่วนปีหน้าเนี่ย ยังไม่ติดลูกเลยนะครับ เป็นหน่อขนาดเล็กนะครับแบบนี้ส่งง่ายครับ สำหรับลูกค้าก็เอาไปชำไว้ ให้มีอายุประมาณสัก 4-5 เดือนถึงหน้าฝนพอดีนะครับค่อยลงปลูก หน่อเล็กๆแบบนี้ส่งพัสดุง่ายครับส่งไปรษณีย์สะดวกครับ ท่านที่สนใจนะต้องรอปีหน้าเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ย ผมไปดูมา บนต้นเนี่ยหมดเลยครับ ไม่ได้ไปไร่ไปสวนนานนะครับ ไปอีกทีเนี่ยมะพร้าวกะทิไม่มีอยู่บนต้นแล้วครับ ต้องรอเป็นปีนะครับเขาถึงจะติดลูกชุดใหม่ครับ แล้วก็ต้นหนึ่ง มีลูกกะทิประมาณ 3-4 ลูกนะครับที่เหลือก็จะเป็นมะพร้าวธรรมดาที่ไม่เป็นกะทิ เราก็จะคัดเลือกมาเพาะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ส่วนลูกที่เป็นกะทิเราก็กินนะครับ ทลายหนึ่งมีมะพร้าว10 ลูกนะครับเราจะได้ลูกกะทิประมาณ 3-4 ลูกเท่านั้นเองนะครับ หน่อแบบนี้ส่งง่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมต้นที่มันสูงแล้วนะครับต้นสูงแล้วเนี่ย ไม่สะดวกในเรื่องของการขนส่งนะครับ ลูกค้าที่สนใจต้องมารับด้วยตัวท่านเองนะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะนะครับเหลือประมาณสัก10 ต้นเท่านั้นเองครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ต้นพันธุ์มะพร้าวกะทิ2หน่อนะครับ บรรจุกล่องเรียบร้อยพร้อมส่งไปรษณีย์ นี่ครับถ้าเป็นหน่อส่งง่ายครับส่งไปรษณีย์ไทย ประมาณ2 วันถึงเลยนะครับวันนี้ มีส่งแบบหน่อ2ต้นนะครับแล้วก็แบบต้นใหญ่ๆในพื้นที่อำเภอด่านอีก2ต้นครับเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ๆกันด้วยนะครับ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ ส่งไปรษณีย์ไม่ได้นะครับ พอดีลูกค้าให้ส่งในพื้นที่อำเภอด่านขุนทด เดี๋ยวก็จะ ใส่รถไปเพื่อไปส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับเขาใหญ่มากครับพร้อมลงปลูกเลยครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ปีนี้เหลือประมาณ10ต้นเท่านั้นเองนะครับ ปีหน้าเนี่ยยังไม่ติดลูกเลย เพราะว่าไปนากอตลีดรอบที่แล้วเนี่ยบนต้นมันหมดเลยนะ ไม่ได้ไปนานานหลายเดือนไปอีกครั้งหนึ่ง มะพร้าวกะทิที่อยู่บนต้นเนี่ยหายหมดเลยครับ ต้องวางนอนนะ อุ้ยถุงจะแตกด้วย <laughs> ไม่ไกลมากคงวางนอนไม่ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยว ถุงดินจะแตกนะครับ ถ้า ดินแตกแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะงอกเนี่ยมันก็โอกาสน้อยนะครับ ตั้งไปแบบนี้นะครับขับช้าๆหน่อยโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ มาลุ้นมะพร้าวกะทิกันครับ นี่ครับ สวยงามเนื้อหนามากๆครับ มะพร้าวกะทิพันธุ์พื้นบ้านครับ สวนบ้านนายปอฝากติดตามนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ